อ้าวสวัสดีครับ พบกับเรานะครับในช่อง
พายแฟชั่นขวัญเมือง
อันนี้เสริมสวยเหรอครับ
อืม
เสริมสวยหรือเสริมหล่อ ฮะหมู
น้องรอ
โอ้เสริมหล่อนะครับ
เปลี่ยนหลังคาใหม่ครับ
เป็นราคาใหม่ เราดูนะครับว่าคุณพ่อจะเปลี่ยนเป็นทรงอะไรวันนี้
เออ
โอ้ เอาละเอาละ
ถ้าจับกล้องก็แสดงเลยไหน
อืมจับกล้องแสดงเลยเมื่อกี้ไม่มีเสียงเลย
ไม่คือแล้ววัยรุ่น
กาแฟใจช่วยเดี๋ยวเราจะให้เนี่ยวิศวะวันนี้มาออกแบบทรงผมให้นะครับ
ครับสวัสดีครับอืม เออ
รู้สึกว่าอะไรหมอน่ะ
เอาทรงไหนดีครับ อะ
หมอน่ะ
โอ้เป็นหมอ
เออ
วันนี้เปลี่ยนอาชีพเนาะ
เออ
มาเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรดีไซเนอร์
เออ
เอาทรงอะไรดี เต้ย
วันนี้ โอ้สุดยอดนะครับเป็นก็เป็นผู้ชายที่ก้มหัวให้พ่อคนเดียวนะครับวันนี้
โอ้เป็นผู้ชายที่ก้มหัวให้พ่อคนเดียว <laughs> นั่นเห็นไหม
เอา เออไม่เคยเห็นเขาเป็นร้านนะครับมีแต่พ่อก็ตัดให้เลยครับ
ประหยัดค่าใช้จ่ายครับ
เออประหยัดค่าใช้จ่ายครับ
อืม
ต่อไปก็จะตัดให้ซุ้มทั้งซุ้มเลย
ลูกค้า
ไม่ใช่ครับช่างของเราหาคนตัดให้ไม่ได้ตัดให้แต่ลูกชายก็ดู
หาลูกค้าไม่ได้ปะ ลูกชายก็ดูหน้านะครับ
เออลูกชายน่าพอใจมากครับที่โดนตัดผมแล้วครับ
เต็มใจไหมครับ ฮะ
เต็มใจไหม
หมูเต็มใจมาตัดผมไหมครับ ไม่กล้าตอบครับแสดง อ้าวปกติจะตอบไวนะครับ
วันนี้ต้องคิดได้แล้ว
วันนี้เต็มใจหรือไม่เต็มใจ ดูทำหน้าอีกแล้ว
เองทำไมไม่ตอบ
อ้าวเต็มใจหรือไม่เต็มใจครับ ไม่ตอบแสดงว่าไม่เต็มใจนะครับไม่กล้าตอบเดี๋ยว เดี๋ยวนายช่างจะโกรธ คุณโดนบังคับมาใช่ไหม
ใช่
โอ้ใช่
เป็นการลองลองมือ
ใคร ใครบังคับมา ฮะ โอ้แล้ว
ใคร
โอ้ใครบังคับ
อย่าเมื่อยอย่าเมื่อยชี้มาเลย
โอ้ปีเต้ย
จะชี้อย่างนี้อ่ะสิ ให้นึกชี้หันมาอย่างนี้นะ
ถ้าได้เนี่ย
โอ้ทำอย่างนั้นนะโอ้เนอะ
ถ้าจะลุกไปทางนู้น
เหรอ
ใครจะกล้ามาตัดนะครับในช่างพกวินด้วย
ช่างพกมีดด้วยลูกค้าไม่กล้าตอบเลยครับตอนนี้โอ้โห
ให้พี่เต้ยมาลองก่อนสิ
ยังยังอย่ามั่วอย่ามั่ว
เออ
ผมยาวแล้วนั่น
ผมยาวแล้วนั่นใช่ไหม
ยัง เอ็กดี
อ่ะกล้าตอบหรือยังครับนายช่างกำลังเผลออยู่
ช่างไปแล้ว
โดนโดนบังคับใช่ไหม
อาเจ็บ
ฮะ
อาเจ็บ
เออเออ เออบอดี้การ์ดก็คุมงานนะครับดู
คิวต่อไปก็เป็นของกาแฟแล้ว
เออกาแฟรอคิวครับดู
มีใครต่อคิว
เออ ผมนี่ตัดได้แป๊บเดียวครับเดี๋ยวก็ยาวโอ้โอ้
มันโดนเรือ
แสดงอีกแล้ว
อย่าแสดงอย่าแสดงอะสี
มันไม่ได้แสดง มันเจ็บจริง
เก็บจริงไม่ได้ใจตัวแสดงใช่ไหม
อืม
ใช่
ตัดผมเหมือนเด็กจริงๆไม่ต้องเข้าแก๊งเราเลยอ่ะ
อืม
แก๊งเรามันต้องแบบปล่อยผมยาวไว้หนวดไว้เขาอ่ะแต่ว่าตัดผมเป็นอย่างนี้ไม่ได้
<laughs>
มันเหมือนมันเหมือนหมา
ใครเบือนหมา
อยู่เฉย
อ่านเห็นไหมเห็นไหมเอาเอาทำให้นายช่างโกรธแล้ว
อยากนึกกระดิกเด็บเปรี้ย
โอ้โอ้ด้านล่างก็ก่อกวนครับ อืม
ยาวเลยยาวเลย
ร้อนเหมือน
ถูกใจถูกใจ ฮะ
เดี๋ยวกูชื่อเรายี่ปี
เออเออโดนแล้วครับโดนแล้ว
อีกเอาทรงด้วยจะเอาทรงเหียนนะ อ่ะหลักตกกันแล้วเหรอ
คือไปยิงปืนไปหนึ่งนัด
อืม
แตกสองนัด
เอาเดี๋ยวเรารอดูอ่ะส่งอีกรอบนึงนะคะ
อ๋อโอเคก็พอวะพอยัง
ไหน ไม่เห็นส่งอะไรเลย
ดีดีดี
เอ้ามีคนต่อคิวอยู่
ที่คนตกคิวที่ไหนคนเหรอนั่นน่ะ
ใช่คน
คุณอะไรครับ
คุณกาแฟ
อืม อ้าวตอนนี้ก็ ตัดเสร็จแล้วนะคะเอามาให้เอามาให้ดีไซเนอร์ตรวจงานหน่อย
ว่าไงหมา
เอ๊ะ ใส่เสีย
เอ๊ะคันหลังคันหลังสิ
หันหลังหันหลัง
เออ อ๋อเดี๋ยวต้องต้องเปิดนี่ก่อนดูข้างหลังดีๆโอ้ดีอยู่ดีอยู่อันนี้เขาเรียกทรงอะไรนี่
ไม่รู้สิ
อ๋อ
เฮ้ยบึ้งบึ้ง
หันมานี่ใกล้
ทุเรศมากเลย
ส่งหมาตื่น
ๆเออเอาขึ้นเอาขึ้นเอาเอาขึ้น
ฮะ
เออ
ส่งหมาตื่นตด
เอาปิดนมไว้หน้าปิดตาเอาปิดนมไว้หน้าปิด สวยแล้วรอแล้วดี
เจ็บเจ็บ
แต่วัยรุ่นเขาไม่ค่อยตัดตรงนี้ดิ
เออเออ
อืม
มีแต่เด็กน้อยอ่ะตัดตรงนี้อ่ะ
ทำไมข้างหน้าไม่เลยมันมันตรงตรง
เออ เออตัด
เออปาดเอา เอาไหม
ไม่เอา
เท่เลย
ว้าวโอ้โห
วิ่งเลยกับหมามาก่อนไหม จ้ะ
นะหันหลังมามาดูใกล้ๆมา
เดี๋ยวไปได้ไปแล้ว
เอ้ย
ดูใกล้ๆหน่อยข้างหลังนะ
เออ
โอ้โหหมุนหมุนหมุน
ช้าช้าช้า
ช้าๆเร็วหมุนวะ แล้วบังไว้ทำไมอย่างนี้ดูสิดูสิดูตูด
เราจะเอาเปิดบ้านขึ้นบ้านเสีย
เออ
เปิดขึ้นบ้านให้อาจจะไปจีเลย
อ่าลูกค้าเขารอนานไม่ดีรอบเช้าดิ
ลูกค้าโอ้ลูกค้าคนที่สองรอแล้วใช่ไหม
ใช่
ที่ไปได้หมดแล้วไว้ไว้อย่าลีลา
เอ้ปล่อยเด้อปล่อยเด้อ อ้าวแล้วก็หมูแบนไปอาบน้ำก่อนนะคะ
มา พันต่อย
อืม เอาอย่างนั้น
เอา หนีอีกแล้วครับลูกค้าดีเลย
ไม่มีที่บ้านไหนแล้ว
นี่
อยู่ไหน
ไปอาบเถอะนะ
ขึ้นมาแล้วคนจับจะหน่อยไหม
อ่ะทีนี้ ช่างเอาใครต่อครับ
มายายพามานี่
นายคะไม่ ให้หมูแบนอาบน้ำก่อนนะคะ
ข้างอะไรเลย
อ้าว ตอนนี้อาบน้ำมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไหนหมุนดูซิ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วครับอาบน้ำเสร็จเราต้องไปทำอะไรครับตอนนี้
ช่วยเขาครับ
ไปไปช่วยทำอะไรครับ
คือล้างผลไม้
ไปนำทางครับ สาวเยอะใช่ไหม อืมทำงานตัดผมเสร็จแล้วก็มานะคะนี่วันนี้ บ้านสาวๆมี ร้านผลไม้นะคะ เอาบอดี้การ์ดจะฆ่ากันละ
ลงมึงมึงเดี๋ยว
ไป
ไม่โดนอีกหรอก
คุณจะทำหน้าที่อะไร คุณทำหน้าที่อะไรนี่
งาน
เอ้า ทำไมคุณทำหน้าที่ตรงนั้น
สบายมากครับ
เป็นผู้จัดการเหรอ
เป็นผู้คุมงานครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วจะได้ค่าตัวหรือเปล่าแบบนี้นี่
ไม่ได้ครับ
เออตะพด
ได้
ตะพดบอกว่าไม่ได้ครับ
ได้ยังไงก็ไม่ทำอะไรเนาะ
เนาะเห็นไหมหนุ่มสาวๆก็ทำงาน
เป็นผู้จัดการคุมให้เจ้าหลง
ใครจะช่วยอะไร
ไม่ใช่ขายขายอะไรเหรอ
โอแบนช่วยขาย
ตอนขายไม่เห็นคนเลย
อ่ะเวลาตอนขายพูดยังไง
ไม่รู้สิครับ
หนู ดูเจ้าหลงหวงหมูแบนมากนะคะดู
หลงหวงเลนนะ
ตัวภูมาไม่ได้เลย เห็นไหมเห็นไหมบอดี้การ์ด
มา ถ้าจับถ้าจับอีโชพูแล้วไอ้หลงมันมากัดอีโชพูเลย
เห็นไหมหนุนเห็นไหมถ้าพูดถึงตัวภูมันมาทันทีเลย <laughs> เออเฝ้าเลย ตกลงหมาใครเนี่ย ทำไมมัน นับเฝ้าหมูแบนล่ะ
นั่นสิ
ว่าหมูแบนเรียกเพราะมากและ
เอาลองหมูแบนเดินหนีมันสิ มันจะเดินตามหรือเปล่าอ้าวไปเหมือนกัน <laughs> เอามาขึ้นมานั่งขึ้น
ร้อง ร้องตัวผู้ร้องตัวผู้
เอาเรียกตัวผู้สิ
ตัวผู้ตัวผู้มาเลย
เอาถ้าเรียกตัวผู้ลงมาเลย <laughs> อ้าว นั่นห้ามตัวผู้มาใช่ไหม
หลงเองห่วงไม่รู้เจ้าของเขาของ
เออ ผมไม่รู้จักเจ้าของเขาเลย
มั่วแล้วหลงเองอ่ะ
เดินไปไหมสิเดินออกก่อนอ่ะเดินออกก่อนอีกสิ ไปเหมือนกัน เฮ้ยไอ้หลงไปเอ้าแบน อ่ะเรียกตัวผู้แล้ว
ตัวผู้ตัวผู้
<laughs> อ่าเรียกตัวผู้เลยลงมากั้นไว้ครับ
ทำไมแบนถึง
ไม่ให้ไปไหนเลย
ทำไมแบนถึงหัวไอ้หลงโอ้ ทำไมหลงถึงหัวไอ้แบน
เออ
เพราะว่าแบนเรียกไอ้หลงว่าคุณหลง
คุณหลงใช่ไหมพูดพูดเรียกเพราะใช่ไหม
เรียกเพราะ
เรียกแบบไหน
หลงก็เลย
คุณหลง
คุณหลงคุณหลงเลยชอบหมูแบนใช่ไหม
หลงก็เลยรักหมูแบนเป็น
ใช่
โอ
พิเศษเลยครับ
้ เห็นไหมไม่ไปไหนเลยครับคุณหลง
หลงของหมูแบนครับ
ตัวผู้เรียกอะไรทั้งนั้น เรียกตัวผู้โจเฟย
คุณถูพู คุณถูพูไม่มาหมาจะจับ
อืม
ลงไป
หลงไม่สนครับ อ่ะสำหรับ
แล้วลองทำท่าวิ่งไปไล่หมาจรจัดดูที่หลงมันจะไปด้วยไหม
อ่ะมาจนจัดมาวิ่งสิ
มาแล้วมาแล้ว
เออนั่นแหละแบนลุกวิ่ง
วิ่งไปไล่แล้ววิ่งไปไล่มัน
ลง
เอาเอาเอา
ลงถูพูถูพู เดินช้าจัง
แสดงว่าไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะ
โอ้ไม่แล้วครับลงไม่ไปตามแล้ว
ผมรู้ว่าเบนหลอก
ลงจะไปช่วยแล้ว ฮะ
อะไรหมู
สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ยังไงอะไร
ทูพู ยังไงก็ฝากตามในช่องของเรานะครับช่องพายทันซ่าของนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ